สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ทุกท่านเลยนะคะ เข้าสู่ครอบครัวน้องบ่อพลอย Family ค่ะ วันนี้พามาพบ เด็กน้อยจอมป่วนแต่เช้าเลยนะคะ ลงอ่างแต่เช้าเลยนะคะ ก่อนไปทำงานนะคะ น้องพลอยก็จะลงอ่างแช่อ่างอย่างนี้ทุกวันเลยนะคะ อะไรลูกอะไร จะเอาอะไรคะ จะเอาอะไรคนสวย โอ้ดูเล่นนะคะแม่ขาดู <laughs> โอ้โห ถูกใจแต่เช้าเลยแช่อ่างแต่เช้านะคะ
Oke,
วันนี้จะป่วนอะไรแต่เช้าเดี๋ยวรอลุ้นรอดูนะคะแม่แม่จ๋า รอลุ้นรอดูไปพร้อมๆกันนะคะ อะไรลูกอะไร พอแล้วยังนี่พ่อเล่นสายยางแล้วพ่อเล่นสายยางแล้ว
Hi, hi.
ดึงสายยางไปเล่นแล้วพ่อ ไม่เลียวสั่นแล้วไหนไม่เลียว <laughs> โอ้สุดยอดเลย ออกจากอ่างแล้วจะไปไหนต่อ จะไปไหนต่อน้องพลอย ดูมือน้อยๆพี่บัว <laughs> ไปแล้วค่ะแม่ ไปแล้วไปแล้วนะคะไปแล้ว โอ้โห ถูกใจแต่เช้าเลยวันนี้ดูนะคะ ดีใจคุณพ่อปล่อยให้เล่นนะคะวันนี้ดูนาง โอ้ยคุณพ่อใจดีจังปล่อยหนูเล่นวันนี้เป็นอิสระโอ้โหดูนะคะ โอ้โห วิ่งเล่นสบายใจเลยนะคะแม่แม่ขาดู ไปไหนน้องพลอยไปไหน โอ้โห <laughs> โอ้ มีความสุขจังเลย วันนี้หนูมีความสุขมากเลยค่ะแม่จ๋า คุณพ่อปล่อยหนูให้วิ่งเล่นนะคะดูนะคะ ไปไล่ใครไล่ใคร ดูนะคะ ความป่วน บังเกิดแต่เช้าเลยวันนี้ อ้าวดูหาเรื่อง อ้าวไล่ใครไล่ใคร ไล่ใครน้องพลอยโอ้ไล่พี่ตูบไล่พี่ตูบ <laughs> พี่ตูบวิ่งหนีแล้วพี่ตูบวิ่งหนีแล้วนี่เจอน้องพลอยไม่กลัวแล้วนะไม่กลัวแล้วนะวิ่งชนเลยนะ <laughs> ดูไปอ่อยพี่นะคะ ไปอ่อยพี่ๆตัวเองเป็นอิสระนะคะ นี่หนูจะเล่นยังไงก็ได้นะคะพี่ๆอ้าวสองสาว
Two, two.
<laughs> โอ้โห ดูนะคะ สนุกสนานแต่เช้าเลยวันนี้ วิ่งทางนั้นทีทางนี้ทีนะคะ อ่ะหาเรื่องอีก <laughs> โอ้ยน้องพลอยอู้ ไปแล้วค่ะไปแล้วเอาไม่อยู่แล้วเอาไม่อยู่แล้วอ่ะ ไปไหนอีกนั่นไปไหนอีก หืม อ้าวไปแล้วค่ะแม่ไปแล้วจ้าไปแล้ว อ้าวน้องพลอยหายแล้วจ้าแม่จ๋ามีแม่ท่านใดเห็นน้องพลอยไหมเอ่ย หายไปแล้วหายไปแล้วตามตามตามค่ะตามไปตามไปหายไปแล้วหายไปแล้วอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย มานอนเล่นตรงนี้เองน้องพลอยทำไมหนูเป็นคนอย่างเงี้ยลูกโอ้ มาชุบแป้งตรงนี้นะคะ มานอนชุบแป้งนะคะ <laughs> ได้ข้างหนึ่งได้ข้างหนึ่งนะคะโอ้โหโอ้โห ดูนะคะโอ้โห สุขใจแต่เช้าเลยวันนี้ได้เล่นนะคะได้สนุกสนานแต่เช้าได้ป่วนแต่เช้าดู โอ้ยต้นไม้เขาจะหักไหมนะ <laughs> น้องพลอยโอ้ยดูแม่แม่ขาดูนะคะ ป่วนแต่เช้าเลยวันนี้ ซุกซนแต่เช้าเลยนะคะว้าว ปะแป้งได้ข้างเดียวจ้ะแม่ <laughs> หนูปะแป้งได้ข้างเดียวค่ะ โอ้ยดูนะคะ นี่มาปะต่อมาปะต่อ <laughs> ปะต่อ โอ้ยอาบน้ำมาอย่างสวยนะคะ สภาพก็อย่างที่เห็นเลยนะคะแม่จ๋า โอ้โห ความป่วนบังเกิดแต่เช้าดู ดูหาเรื่องหาเรื่อง โอ้ยน้องพลอย แม่แม่จะรักไหมเนาะนี่ดูนะคะ อาบน้ำมาอย่างสวยแล้วตัวเองก็มาปะดิน ปะแป้งต่อ อ่ะจะเล่นยังไง อ่ะ เอาที่สนุกไปเลยลูก อ่ะดูเล่นดูเล่นนะคะแม่แม่จ๋าดู ความซุกซนนะคะเด็กน้อยวัย4 ขวบนะคะเด็กหญิงบัวพลอยเอามาฝากแม่แม่ช่วงเช้าๆนะคะวันนี้นางได้เล่นแต่เช้าได้ป่วนแต่เช้าเลย หนูจะมุดไปทำไมลูกโอ้ยดูดูนะคะ โอ้ยโอ้ย ป่วนจริงๆเลย อ่ะ ดูเล่น ตามไปตามไปค่ะตาม อยู่ไหน <laughs> โอ้ย โอ้ยโอ้ยเนาะ โอ้โหดูเล่นดูเล่นนะคะ วันนี้นางสนุกสนานแต่เช้าเลยนะคะคุณพ่อปล่อยให้เล่น นางก็จะแฮปปี้นะคะ ได้วิ่งเล่นออกกำลังกายแต่เช้าเลยวันนี้นะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องบ่อพลอยนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องบ่อพลอย Family ค่ะ มาแล้วตัวป่วนมาแล้วตัวป่วน โอ้ยดูเล่นดูเล่น โอ้โหสนุกสนานเลยนะน้องพลอย เออสนุกใช่ไหมลูกโอ้สนุกสนุกดูดูโอ้ยมีความสุขมากเลยดู โอ้ย ถูกใจแต่เช้าเลยอะ ทั้งถูทั้งไถเอาเล่นไปเล่นไปดูนะคะ <laughs> โอ้ย หนูรักคุณพ่อจังเลยวันนี้นะคะ คุณพ่อปล่อยให้หนูได้เล่นวิ่งเล่นนะคะ ถูกใจเด็กน้อยเลยนะคะ ความปวดเลยบังเกิดแต่เช้าเลยวันนี้นะคะ อ่ะ หายอีกแล้ว อยู่ไหนนะแม่เห็นไหมเอ่ยเห็นน้องพลอยไหมคะเห็นน้องพลอยไหม อยู่ไหนนะเห็นแต่ต้นไม้โยกเยกโยกเยกโอ้ยมาแล้วอยู่นี่เอง โอ้ยดูเล่นดูเล่น ต้นไม้เขาหักนะน้องพลอยดูนะคะ โอ้ยทำไมหนูเป็นคนอย่างเงี้ยลูก โอ้โหดู ดู สนุกอะไรตรงนี้นี่สนุกอะไรตรงนี้คะ โอ้โหดูดู โอ้ยน้องพลอย บ่อพลอยทำไมหนูโอ้โหดูนะคะแม่ดู โอ้โห ต้นไม้เขาจะหักนั่นน่ะ โอ้โห ดูต้นไม้สั่น <laughs> ต้นไม้ยกเยกใหญ่เลยนะคะ ไหนอะตัวป่วนอยู่ไหนตัวป่วน โอ้ยสนุกแต่เช้า คุณพ่อปล่อยให้วิ่งเล่นนะคะถูกใจน้องพลอยเลย เช้านี้ถูกใจน้องพลอยเลยนะคะ เอ๊ะมาเล่นอะไรตรงนี้นี่ฮะ ไม่เห็นเลยอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน โอ้ โอ้โหโอ้โห นู่นนู่นไปแล้วค่ะไปทางนู้นมาทางนี้ไปทางนู้นนะคะ โอ้ยน้องพลอยออกมาลูกออกมา ออกมาค่ะ น้ำมันจะขูดมันจะเกาะเอามันจะเกี่ยวเอา โอ้ย หนอคนป่วน โอ้ยกว่าจะออกมาได้นะคะ มีความสุขจังเลยวันนี้หนูมีความสุขที่สุดเลยค่ะแม่จ๋า ดูนะคะโอ้โหโอ้โห <laughs> เอ้ยสนุกสนานใหญ่เลยนะเด็ก เด็กแสบนะคะ <laughs> โอ้ยนั่นไงว่าแล้ว อะไรขูดขีดมานั่นน่ะ ยังไม่ยอมอีก ชอบจังเลยตรงนี้มุมนี้ โอ้ยสำรวจไปทั่วเลยนะคะแม่แม่ ดู คุณพ่อปล่อยให้อิสระนี่สำรวจไปทั่วเลยนะคะ ดู น้ำไผ่มันจะเกี่ยวไอ้ลูกน้ำไผ่มันจะเกี่ยว โอ้ยดูนะคะแม่แม่ ป่วนแต่เช้าเลยวันนี้ป่วนกันแต่เช้าเลย สนุกเขาแหละนะคะ ดูว่านางมีความสุขนะคะ ได้วิ่งเล่นนะคะ อิ่มหรือยังเนาะลูกอิ่มหรือยังพอหรือยังจะสายแล้วเนี่ย หนูดูทำ <laughs> เราจะไปทำงานสายนะเนี่ยปล่อยให้เล่นนานแล้ว โอ้โหดู โอ้โอ้ดูทำแม่บอกว่าไปทำงานนี่มีอารมณ์เลย ป้าป้าป้า โอ้โหโอ้โอ้ เกาะอะไรไปด้วยเกี่ยวอะไรไปด้วยนั่นน่ะ ดูนะคะโอ้โห ไปทำงานได้แล้วน้องพลอยไปอาบน้ำอีกลูกไปเร็วเร็ว เร็วสายแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะสายแล้ว ได้เวลาแล้วลูก เล่นนานแล้วเล่นนานแล้ว โอ้โหไม่พอใจไม่พอใจแม่บอกว่าให้ไปทำงานนะคะโอ้โหไม่พอใจ <laughs> โอ้ยเด็กน้อยนะคะไม่พอใจคุณแม่บอกว่าให้รีบไปทำงานโอ้โห ให้หนูเล่นต่ออีกหน่อยได้ไหม ดูนะคะ ดูนะคะ อ่ะพ่อเอาพ่อมาเอาน้องหน่อยเร็วไม่อยากไปทำงานแล้วเนี่ยเล่นเพลินจนไม่อยากไปทำงานแล้ว ดูนะคะไม่สนเลยแม่บอกว่าไปทำงานไม่สนเลย ไม่สนอย่างเดียวไม่ฟังอีก มาเร็วมาเร็วลูกปะ ได้เวลาแล้วคนสวยเล่นนานแล้วเนี่ย ปะ ไปทำงานลูก น้องพลอย ดูไม่สนนะคะ เรียกก็เรียกไปสิแม่หนูไม่สนยังเล่นอยู่ยังเล่นอยู่ อ่ะพ่อมาเอาหน่อยเร็วอ่ะคุณพ่อไปเอาแล้วไปรับแล้วนะคะ พี่ๆคุณแม่ยืนมองสลูสลี <laughs> อ่ะคุณพ่อเอาออกมาเร็ว ไม่งั้นนางก็จะไม่ไปนะเนี่ย ไปเร็วไปเร็วได้เวลาแล้วได้เวลาแล้วคนสวย ไป นางเชื่อฟังคุณพ่อคนเดียวนะคะ แม่จิ๋มเรียกก็เรียกไปสิ สำหรับคลิปนี้นะ ก็ขอพักความน่ารักนะคะของน้องบัวพลอยนะคะเด็กน้อยจอมป่วนนะคะ ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีแม่ๆก่อนลูกก่อนไปเลยสวัสดีค่ะดูท่าสวัสดีสวัสดีแบบไม่เต็มใจเลยนะคะดูโอ้ยเล่นยังไม่จุใจเลยแม่ <laughs> ออนอยากเล่นต่อแล้วอ่ะบ๊ายบายจ้า